กระสุนปืนนะคะที่ทางฝั่งกัมพูชาหลังจากที่ยิงใส่พื้นที่ชาวบ้านในพื้นที่บ้านหนองรีอำเภอเมืองจังหวัดตราดในช่วงของการประทะรอบที่สอง กองประดาน้ำและหน่วยเก็บกู้ระเบิดหรือว่า EOD กองทัพเรือนะคะร่วมกับศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติและหน่วย EOD ตำรวจภูธรจังหวัดตราดได้เข้าปฏิบัติการเก็บกู้กระสุนปืนใหญ่ในพื้นที่หมู่บ้านหนองรีตำบลชำรากอำเภอเมืองตราดซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากการประทะชายแดนไทยกัมพูชาโดยเจ้าหน้าที่นะคะได้กันพื้นที่ห้ามบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปในระยะใกล้ระยะสามร้อยเมตรและก็มีการขอให้ชาวสวนนั้นหยุดการทำสวนชั่วคราวเพื่อความปลอดภัยขณะที่การตรวจสอบก็พบหลุมระเบิดฝังอยู่ใต้คอนกรีตลึกประมาณสามเมตรซึ่งก็ต้องใช้รถแบ็คโฮเล็กนะคะขุดหลุมเพื่อเปิดโดยที่จะเปิดให้เห็นถึงตัวกระสุนก่อนที่มีขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบสองมิลลิเมตรที่ยิงมาจากฝั่งกัมพูชาหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่นะคะก็จะทำการตรวจสอบในจุดที่สองซึ่งห่างไปจากจุดแรกประมาณห้าร้อยเมตรก็พบหลุมระเบิดที่ข้างต้นทุเรียนโดยใช้รถแบ็คโฮขุดลึกกว่าสามเมตรนะคะก็พบสะเก็ดระเบิดด้วยนะคะจำนวนถึงสิบชิ้นซึ่งมีสามชิ้นที่สามารถประกอบเข้าด้วยกันได้แล้วก็ยืนยันนะคะว่าเป็นกระสุนปืนใหญ่ขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบสองมิลลิเมตร การดำเนินการครั้งนี้ค่ะก็เป็นการสร้างความปลอดภัยให้กับประชาชนในพื้นที่นะคะแล้วก็ยืนยันว่าไม่มีภัยคุกคามต่อการใช้พื้นที่ดังกล่าวแต่อย่างใด